โอเคครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็อยู่ผมนายเล้งโกด CAST GAMING นะครับ หรือว่าเรียกพี่โกดก็ได้นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับการแนะนำการเล่น เกม Dead by Daylight นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมอีกแล้วนะครับ อันนี้ครั้งก่อนเนี่ยเป็น Survival นะครับ ครั้งนี้ก็จะเป็น Killer บ้างนะครับ อันดับแรกต้องขออภัยก่อนนะครับ ถ้าผมพูดเร็วเกินไปนะครับ ผมจะพยายามพูดให้ช้าลง และทำให้ท่านผู้ชมเนี่ย เข้าใจได้ง่ายขึ้น จะทำให้เนื้อหากระทัดรัดขึ้นนะครับ แล้วก็ ผมต้องขอแก้ก่อนนะครับว่า perk share เนี่ยจะมาตอนเวล 30 35 40 นะครับ ไม่ใช่ 35 40 45 นะครับ ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ ที่ให้ข้อมูลผิดพลาดนะครับผม เรื่องคลังเอกสารผมขอพูดก่อนนะครับคลังเอกสารนะ อันนี้เป็น quest ที่คุณสามารถเล่นได้เรื่อยๆนะครับทำให้คุณมีอะไรทำมากกว่าการเข้าไปในเกมแล้วก็หนีอย่างเดียวนะครับเนี่ยครับมันจะมี ภารกิจของ sur แล้วก็ของ killer ให้คุณทำนะครับ บางอันที่มันอยู่ตรงกลางก็คือทำได้ทั้ง sur ทั้ง killer นะครับผม นะฮะอันนี้ก็เล่นได้ ถ้าคุณรู้สึกว่าอันนี้มันยังแบบมันตันแล้วแบบเล่นไม่ไหวอ่ะคุณก็เปลี่ยนมาเล่นบทสรุปก็ได้นะครับ มันมี2 quest ให้เล่น2 quest ใหญ่ๆให้เล่นเห็นไหม ก็ นะครับ เป็นการเพิ่มความสนุกในการเล่นนั่นเองนะครับผมใครที่อยากจะเก็บแต้มในการอัพตัวละครนะครับ โดยเฉพาะผู้เล่นใหม่นะครับ ตัวละครยังมี perk น้อยอยู่ perk share ก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ แนะนำให้เล่น quest พวกนี้นะครับ แนะนำจริงๆนะครับ ไม่เล่นแล้วมันรู้สึกว่ามันเสียเวลานะครับ ในการเล่นแต่ละแมตช์มันได้แต้มค่อนข้างไม่เยอะนะครับ การเล่น quest พวกนี้นะครับ จะทำให้เรารู้ว่าจุดประสงค์ในการเล่นแต่ละแมตช์เราเนี่ยเล่นไปเพื่ออะไร เข้าใจเนาะ โอเค quest รายวันก็บอกไปแล้วนะครับ มันจะมาทุกวันเนาะ อันนี้ผมจัดการไปหมดแล้ว quest killer ด้วยเรียบร้อยฮะ โอเค เรามาพูดถึง killer ดีกว่า ผมต้องขอพูดก่อนนะครับว่า perk ไหนที่ผมมองว่ามันไม่ได้จำเป็น ผมจะไม่ค่อยอยากพูดถึง นะครับ เอาเดี๋ยวเราจะเริ่มจากการแนะนำ perk ของตัวละครนั้นๆก่อน แล้วค่อยมาแนะนำว่าตัวไหนควรเล่น ตัวไหนที่ควรจะเก็บไว้ก่อน อย่าเพิ่งเล่นนะครับ มาเริ่มที่ Trapper ครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เล่นง่ายนะครับ ถ้าหลายคนคุมโซนเป็นนะครับ วาง trap เป็นนะครับ เปิดเกมมานะครับ ก็จะได้ trap มาอันนึงนะครับ แล้วก็เก็บได้แค่ อันเดียวนะ ต่อการแบบเก็บติดมือมาด้วยอันเดียวนะครับ แต่ถ้าเอากระเป๋ามาด้วยอะไรอย่างงี้ก็จะเก็บได้ประมาณ 2 อัน 3 อันอะไรอย่างงี้ก็ว่าไปนะครับ โอเค Trapper perk นี้นี่ผม ไม่ค่อยอยากพูดถึงนะครับ perk เนี้ยผมไม่สนใจนะ perk นี้ผมไม่สนใจนะ ถ้าใครสนใจอยากไปอ่านก็อ่านเลย อันนี้ครับ กระทืบไม้เร็วนะครับ จะทำให้คุณเนี่ย สามารถกระทืบ แผ่นไม้นะครับ แล้วก็กระทืบเครื่องเนี่ยไวขึ้นนะครับ 10% นะครับ อันนี้ก็จะทำให้เวลาคุณแบก killer เวลาแบก sur เนี่ย เวลาคุณแบกนะครับ คุณจะเดินไวขึ้น นะครับผม 6% นะครับ แล้วก็จะทำให้หัวใจของ sur เต้นแรงขึ้นในระยะ 12 เมตรอีกด้วยนะครับผม มันแบบหัวใจมันจะเพิ่มหัวใจมันจะเต้นแรงเพิ่มขึ้นอ่ะ รัศมีความน่ากลัวจะเพิ่มขึ้นนั่นแหละ แต่ไม่ต้องไปสนใจก็ได้ครับ สนใจแค่ว่าแบก sur เร็วแค่นั้นก็พอนะครับผม ส่วนใหญ่เขาจะไป combo กับ Iron combo กับเนี่ยนะครับ จะทำให้ดิ้นหลุดยาก อันนี้ก็จะเดินเร็ว คุณแบก sur แล้วไล่ตียังได้เลยเนี่ยนะครับสองอันนี้ไปด้วยกันนะครับ โอเค ไป The Wraith นะครับ อันนี้มองเห็นรอยเท้าชัดนะครับผม แต่ว่าไม่ได้มองเห็นรอยเท้านานนะ เห็นชัดเฉยๆ เห็นชัดกว่าแต่ก่อน แต่ไม่ได้เห็นนานขึ้นนะครับ อันนี้เห็นเลือดนะครับ เห็นรอยเลือดเนี่ยค่อนข้างที่จะนานขึ้นนะครับ แล้วก็ชัดขึ้นนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นทำให้มองเห็นแบบองศากว้างขึ้นอ่ะ มันจะเพิ่มองศาในการมองของ killer แบบ first person อ่ะให้มันกว้างขึ้นนะครับ 9 องศานะครับ The Wraith ก็คือตัวหายตัวหายตัวนั่นแหละนะครับ เปิดเกมมามันจะหายตัวแต่แรกแล้วนะครับ ถ้าอยากเลิกหายตัวก็คือเคาะระฆังนะครับ มันก็จะเลิกหายตัวนะครับ โอเค ถ้าอยากกลับไปหายตัวใหม่ก็เคาะระฆังอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างงี้นะครับ แล้วก็ The Wraith นะผมบอกไปก่อนก็คือหลังจากที่เลิกหายตัวนะครับ มันจะเดินเร็วขึ้นเล็กน้อยนะครับ ไปตัว Hillbilly นะครับ ตัวเลื่อย อันนี้เรียกว่ากัน stun นะครับ ก็คือคุณนะครับ ถ้าโดน stun เนี่ย คุณจะ stun ไม่นานเหมือนตอนที่โดน stun ปกติ ก็คือการ stun เนี่ยจะลดลง 40%การโดน stun จะลดลงนะครับ โอเค 40%เนาะ อันนี้ก็คือคุณเนี่ยจะทนต่อไฟฉายมากขึ้น ถ้ามีใครเอาไฟฉายมาส่องหน้าคุณนะมันจะทำให้คุณตาบอดยากขึ้น 60%นะครับ แล้วก็ถ้าคุณตาบอดจริงๆ แบบโดนลุมไฟฉายรัวๆเลยนะครับ แบบ 3 คนลุมไฟฉายคุณคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม การฟื้นจากการตาบอดก็จะเร็วขึ้น 50%พูดง่ายคือถ้าเอา Lightborn ไปไม่ต้องไปฉายไฟฉายแล้วครับ เสียเวลานะครับ ยากนะครับ กว่าจะตาบอดนะครับ ต้องแบบหน้าไปจีเลยนะฮะ กว่าจะตาบอดนานมาก อันนี้ก็จริงๆผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะ แต่ผมพูดให้ฟังแล้วกัน ก็คือถ้าหาก sur ปั่นเครื่องเนี่ยได้ 85%แล้วนะครับ มันจะมีเสียงแจ้งเตือนให้ฆาตกรเห็นนะครับผม เป็นเวลา 8 วินะครับผม ก็ประมาณนั้นแหละ อันนี้ไม่ต้องสนก็ได้ไอ้ perk สุดท้ายอะนะครับ แล้วก็มา The Nurse The Nurse นะครับ อันนี้คือคุณจะได้ยินเสียงหายใจของ sur เมื่อคุณเข้าใกล้ ในปกติแล้วนะครับ การเล่นนะครับ คุณจะไม่ค่อยได้ยินเสียงหายใจของ sur เท่าไหร่นะครับผม ปกติคือจะไม่ได้ยินเลยนะครับผม แต่ว่าอันนี้คือจะทำให้คุณได้ยินเสียงหายใจของ sur นะครับ ดังนะครับทำให้คุณรู้ว่า sur เนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับทำให้คุณสามารถ blink ไปตีได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับผม ก็ดีนะอันนี้ผมแนะนำว่ามันก็ดีสำหรับ perk เริ่มต้นสำหรับการเล่น Nurse นะฮะ อันนี้รักตัวกลัวตายนะครับ ก็คือถ้า sur คนไหนคนนึงบาดเจ็บเนี่ย มันก็จะทำให้เพื่อนๆทุกคนนะครับฮิวช้าปั่นไฟช้าหรือทำอะไรช้าหมดเลยนะครับ ก็คือ 1 คนต่อ 3%ถ้าเจ็บทั้งทีมเลยนะครับ ก็จะเป็น 12%คือจะช้ามากๆนะครับผม โอเค 1 คนก็คือทำช้า ถ้าเจ็บ 1 คนอ่ะ ทุกอย่างช้าหมด 3%เจ็บ 2 6%ก็ 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 นะครับ โอเค Nurse Calling นะครับ ก็คือถ้ามีใครฮิวตัวเองอยู่หรือฮิวเพื่อนอยู่นะครับ คุณจะเห็นออร่า นะครับของคนที่ฮิวกันนะครับผมในระยะประมาณเนี่ย20 เมตร หรืออาจจะเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆ 24 เมตร อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตามขีดของเลเวลของ perk นั้นๆนะครับ มันจะมีแบบสูงสุดนะก็คือ 3 ขีดเนาะ อันนี้ผมอัพได้กี่ขีดแล้ววะเนี่ย ผมอัพได้ประมาณ 2 ขีดก็ 24 เมตรนะครับ โอเค ก็คือจะเห็นออร่าของคนที่ฮิวกันนั่นแหละ แล้วก็อันนี้นะ ผมไม่ขอพูดถึง 2 perk นี้นะครับ ใครสนใจก็ไปอ่านเอา แต่ผมรู้สึกว่า 2 perk นี้ไม่ได้ใช้เท่าไหร่นะครับ perk ที่ได้ใช้จริงๆคือ perk นี้นะครับ perk นี้ก็คือถ้าคุณนะครับ ถ้าคุณน่ะจับผู้รอดชีวิตไปแขวนนะครับ เราจะได้มา1โทเค็นนะครับ1ถึง4โทเค็นที่เราได้เนี่ย มันจะทำให้การส่งเสียงเตือนของskill check อะไรพวกนี้มันสั้นลง พอแบบติ้งปุ๊บ skill check มาเลยทำให้ผู้ปั่นไฟนะครับเขาไม่มีเวลาได้เตรียมตัวในการจะกด skill check นะครับ แล้วก็ถ้าถึง 5 โทเค็นก็คือถ้าคุณแขวนคนมา 5 ครั้งแล้ว มันจะทำให้ไม่มีเสียงเตือน skill check ทันทีนะครับผม อันนี้ก็ดีมากนะครับ แล้วก็ผู้รอดชีวิตนะครับที่ปั่นไฟพังนะครับ ความคืบหน้าในการปั่นไฟก็จะลดลง 2%นะครับผม ก็เป็นโทเค็นไฟนะอันนี้ ถ้าโดนทำลายก็จบนะครับ อันนี้ โอเค อันนี้ก็เป็นตัวปาขวานนะ เออลืมบอกไปตัวปาขวานก็คือ เปิดเกมมาเนี่ย คุณจะมีขวาน 5 อันติดตัวนะครับ เป็นขวานเอาไว้ปา แล้วก็ขวานเอาไว้ตีธรรมดานะครับ ถ้าปาหมดแล้วก็ไปเติมที่ตู้นะครับ โอเคไมเคิลเมเยอร์นะครับ อันนี้เป็น DLC นะ ใครอยากจะซื้อก็ซื้อนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่โอเคอยู่นะครับ เล่นได้หลายแบบไมเคิลวันนี้นะครับ ก็อันนี้ผมจะไม่พูดถึง perk นี้นะ perk นี้ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสำคัญนะครับสำหรับผมนะ ผมเลยไม่พูดนะครับ อันนี้ก็คือถ้าคุณไม่ตีตัวที่มีขาแมงมุมนะครับ คือคุณไม่ตีเขาเลย คุณปล่อยให้เขารอดไปเลย คุณจะได้1โทเค็นแล้ว stack เยอะสุดคือ 8 นะครับ แล้วก็อันเนี้ยมันจะทำให้คุณนะครับโจมตีพื้นฐานไวขึ้น พูดง่ายๆคือถ้า stack ยิ่งเยอะ การโจมตีของคุณก็จะไวขึ้นนะครับ โจมตีปกตินะ ถ้าคุณปล่อยผู้รอดชีวิตไป คุณจะได้ผู้รอดชีวิตที่มีขาแมงมุมอ่ะ ถ้าคุณปล่อยเข้าไปคุณจะได้1โทเค็นไง และยิ่งสะสมเยอะๆนะครับ การโจมตีปกติของคุณเนี่ยจะเร็วขึ้น และ cooldown ช้าลง cooldown เร็วขึ้น พูดผิด cooldown เร็วขึ้น ตีเร็วขึ้น cooldown เร็วขึ้นนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ก็แต่ถ้าคุณไปตีพวกขาแมงมุมอ่ะที่เป็นเหยื่อของคุณอ่ะ คุณก็จะเสียไปเลย4โทเค็นนะครับ ก็แบบเก็บสะสมมานะ ถ้าตีทีนี้ก็ลดไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับ อันพูดง่ายๆคือถ้าคุณไม่ตีตัวขาแมงมุมอ่ะ คนที่เป็นขาแมงมุมของคุณอ่ะ คุณจะตีเร็วขึ้น ถ้าคุณปล่อยเข้าไป แค่นั้นนะครับ อย่าไปคิดเยอะ อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าคุณไม่ตีตัวขาแมงมุมของคุณ คุณก็จะปล่อยเข้าไปแล้วคุณก็จะได้ stack มา เยอะสุดคือ3 stack นะครับ แล้วถ้าได้มาเนี่ย มันจะทำให้คุณเคลื่อนไหว เร็วขึ้น คือเดินเร็วขึ้นนั่นแหละนะครับผม 2 อันเนี้ยก็คือถูกสร้างมาเพื่อไม่ให้คุณไปตีคนสุดท้าย หรือว่าคนที่มีขาแมงมุมนะครับ คุณต้องไปฆ่าอีก 3 คนที่เหลือก่อนนะครับ ถ้าคุณไปตี คนที่เป็นคนสุดท้ายที่คุณต้องฆ่านะครับผม พวกนี้เอาไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับ เพราะเป็น perk ที่ถูกทำมาเพื่อเอาไว้ไล่ล่าคนที่ไม่ใช่ขาแมงมุมอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือถ้าเจอขาแมงมุมปุ๊บคุณปล่อยทิ้งเลย คุณจะได้ stack หนึ่งนะครับผม ก็ ถ้าใครไม่ค่อยเข้าใจที่ผมพูดนะครับ ก็ไปอ่านเพิ่มเติมได้ แต่ว่าผมว่าผมก็อธิบาย ละเอียดพอสมควรนะ ก็คือตีเร็วขึ้น cooldown เร็วขึ้น ตีปกติอะถ้าปล่อยคนมีขาแมงมุมไป อันนี้เดินเร็วขึ้น ถ้าปล่อยคนมีขาแมงมุมไป แค่นั้นแหละครับ มันจะมี stack ก็คือ8 stack สูงสุด อันนี้3 stack สูงสุด ตีคนที่มีขาแมงมุมลดไป 4 ตีคนที่มีขาแมงมุมลดไป 1 แค่นั้นแหละ ไป ไมเคิลนี่เป็น perk ที่แบบเข้าใจไม่ยากนะ แต่เงื่อนไขมันจุกจิกนะครับ โอเค แล้วจะมาพูดถึงว่า จะเอาตัวไหนล่ะ ตัวไหนที่เราควรจะเล่น เป็น killer ตัวแรกสำหรับมือใหม่ ถ้าผมแนะนำ นะครับ ผมจะแนะนำ เอาสองตัวแรกก่อน สองตัวแรกที่ผมจะแนะนำนะ คือTrapper กับ The Wraith ครับ The Wraith กับ Trapper เนี่ยผมค่อนข้างแนะนำตรงที่ Trapper ถ้าคุณ รู้ว่าเขาจะชอบโดดกันตรงไหน คุณเอากับดักไปวางในพุ่มใน mass ที่เขาชอบโดดหน้าต่างอะไรอย่างเงี้ย วางไว้ไม่ต้องให้เขาเห็นอะวางในพุ่มไม้วางในอะไรเงี้ยที่ดักเขาว่าเขาจะวิ่งไปตรงนั้นแน่ๆ ดักเอาไว้เลยครับ ในแต่ละ mass แล้วก็คุมโซนใกล้ๆ ก็คือแบบมี mass อะไรใกล้ๆ คุณก็ไปวาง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 แล้วก็คุมเครื่องได้ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เล่นง่ายมาก ถ้าคุณแบบว่าเล่นมันอย่างถูกวิธี นะครับผม ต่อให้คนเล่นไม่เป็นก็ตามนะครับ Trapper นะครับผมก็ถือว่าเล่นง่ายระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับการเดินตีนะครับ แล้วก็ ถ้า มีแบบที่วางไม้ใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราแขวนเขาเสร็จปุ๊บเราก็ไปวาง trap อยู่ใกล้ๆแถวๆนั้นอะที่เรารู้สึกว่าเราจะกลับมาวนตีได้อีกอะนะครับผม เอาไว้เผื่อเขาจะวนกับเราอะไรอย่างเงี้ยเขาจะได้โดนกับดัก หรือว่าเขาจะเสียเวลาปลดกับดักอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมรู้สึกว่า Trapper ก็ง่ายนะ แต่ว่าถ้าให้พูดให้คนเล่นใหม่เข้าใจง่ายๆเนี่ยมันยากนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็แนะนำให้ Trapper เป็นตัวเริ่มเล่นที่ดีนะ เพราะว่ามันทำความเข้าใจง่ายแค่นั้นแหละ แต่ถ้าจะให้เข้าใจเชิงลึกอะยาก <laughs> โอเค The Wraith นะครับ The Wraith นี่เป็นตัวแนะนำเลย ก็คือพวกเลเวลต่ำๆเนี่ย จะกลัว The Wraith มาก เพราะว่ามันจะมาตอนไหนก็ไม่รู้นะครับ มันหายตัวได้ นะครับ วิธีเล่น The Wraith ของผมก็คือผมจะ warp ผมไม่ใช่ warp ดิ ผมจะหายตัวก่อน แล้วฟังเสียงเครื่องปั่นไฟ ถ้าเขาปั่นไฟกันใกล้ๆผม ผมจะค่อยๆย่องไปข้างหลังเขาแบบติดเลยนะ หลังติดเลยนะ แล้วค่อยปรากฏตัวนะครับ จะทำให้เขาเนี่ย ตั้งตัวไม่ทันนะครับ แล้วเราก็จะวิ่งไวขึ้นด้วยตอนเราปรากฏตัวนะครับ เราจะได้ตี1แผลแน่ๆ 100% อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าแบบคุณแบบเห็นเขาแล้วไกลๆเลย แต่แล้วคุณดันไปปรากฏตัวตรงนั้นนะครับ ผมบอกเลยว่าทำแล้วมันเสียเวลานะครับ แนะนำ The Wraith นะ ก็คือต้องประชิดตัวก่อน แล้วค่อยปรากฏตัวนะครับ อันนี้คือ2ตัวที่ผมแนะนำ สำหรับมือใหม่ นะครับ จริงๆแล้ว ตัวนี้ผมก็แนะนำนะสำหรับมือใหม่ The Huntress นะครับ ถ้าคุณแบบว่าฝึกปาขวานหน่อยโอเคเลย นะครับ3ตัวแล้วกันเนาะนี่ผมให้เลือกเลย3ตัวนี้แต่ว่าถ้าถามว่าตัวไหนเล่นสนุกสำหรับผมนะผมว่า The Huntress นะครับ มันปาขวานโดนแล้วมันสบายใจมันสนุกอะแล้วขวานเนี่ยไม่ได้เล็งยากขนาดนั้นนะครับ The Huntress นะครับ ก็แล้วแต่คนนะอันนี้ก็คือสลับสายย่อง นะครับ สายย่อง ไปตีด้านหลัง <laughs> ผมจะพูดอย่างนี้นะถ้าใครชอบแบบไหนก็เลือกเอานะครับ3ตัวนี้สายย่องไปตีด้านหลังสายเงียบนะครับสาย stealth อันนี้ก็คือสายวางกับดักสายคิดคุมโซนคิดแผนเยอะไปหน่อยอะไรอย่างนี้อันนี้คือไม่ต้องสนใจอะไรเลยกูเดินตีอย่างเดียวนะครับเห็นแล้วก็ตีเห็นแล้วก็ตีเห็นแล้วก็ปานะครับอันเนี้ย3ตัวเนี้ยสำหรับมือใหม่ผมแนะนำมากๆนะครับแล้วแต่ความชอบนะบางทีผมก็ไม่ชอบเล่น Trap เหมือนกันนะครับผมก็ไปเล่นตัวเนี่ย The Huntress นะครับมันไล่มันกว่าอะไรอย่างงี้ นะ3ตัวนี้นะครับสำหรับมือใหม่เริ่มต้นนะส่วนถ้าแบบรู้สึกว่า3ตัวนี้ผมแม่งเก่งแล้วอ่ะผมอยากจะฝึกความเทพของผมนะครับ ผมแนะนำครับ2ตัวนี้เลือกเลย Hillbilly กับ The Nurse The Nurse กับ Hillbilly เป็นตัวที่ เดินเกมไวมาก นะครับ เล่น Hillbilly เนี่ยก็คือเดินเกมไวมากเพราะว่าเขามีเลื่อยเลื่อยเขามันทำให้เขาวิ่งเร็วขึ้นคุณสามารถที่จะไปอีกฝั่งหนึ่งได้ด้วยเลื่อยของ Hillbilly โดยการวิ่งเพียงครั้งเดียวนะครับมันเลยเป็นตัวเดินเกมที่ไวแต่ว่าเป็นตัวที่เล่นยากนะครับ อันเนี้ยเขาเขียนว่าความยากง่ายใช่ไหมไม่ง่ายนะไอสัตว์ Hillbilly เนี่ยไม่ได้เล่นง่ายนะครับการคุมเลื่อยเนี่ย นะครับถือว่าคุมยากมากนะครับผมถ้าแบบไม่ได้ตัวไปจ่อหลังเลยอะไรเงี้ยนะครับคุมยากมากถ้าคนรู้ step Hillbilly อะไรเงี้ยนะครับเขาจะเข้ามุมอย่างเดียวเลยนะครับถ้าเราแบบ เลื่อยมุมไม่เป็นนะครับก็จะเสียเปรียบมากๆนะครับถ้าอยากจะฝึก นะครับ Hillbilly กับ The Nurse เนี่ยต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับ อันนี้ก็เลยเป็นตัวที่ผมรู้สึกว่าผมจะแนะนำสำหรับคนที่แบบว่าพอเล่นเป็นระดับหนึ่งแล้วแต่ถ้าสลับมือใหม่ผมแนะนำ3ตัวนี้แบบใหม่สุดๆอะแต่ถ้าอยู่มาได้สักพักแล้วแนะนำ2ตัวนี้นะครับเพราะว่า2ตัวนี้นะเป็นตัวที่ผมรู้สึกว่าใช้ไต่ rank ได้ดี2ตัวนี้ใช้ไต่ rank ได้ดีตัวนี้ด้วยแต่2ตัวนี้ผมรู้สึกว่าเอาไว้ไต่ rank ตอนเริ่มต้นจะดีกว่านะครับ แต่ว่าถ้าใครเล่น Trapper ช่ำๆนะก็โอเคนะวาง trap เก่ง ก็สามารถไปเล่นใน rank สูงๆได้ Trapper แต่ The Wraith เนี่ยผมรู้สึกว่า ไม่ค่อยเจอครับเพราะว่ามันค่อนข้างยากนะครับการตามอะไรเงี้ยมันยากนะครับถ้าไม่มีกั้นหน้าต่างอะไรเงี้ยตามทั้งเกมเลยถ้าคนจูเป็น ประมาณนี้เนาะเข้าใจไหมหลายคนเข้าใจไหมครับ ก็นั่นแหละ Hillbilly เนี่ย ก็ฝึกเรื่อยมันจะดีส่วน Nurse เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นตัวประจำผมนะครับ มันก็เป็นแบบว่าฝึก blink เอาฝึก blink ว่าแบบระยะประมาณนี้มันจะไปถึงตัวเขาเท่าไหร่นะครับผมบอกเลยนะว่า Nurse เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าถ้า blink ไปใกล้แล้วตีไม่โดนเนี่ยถือว่าไม่แปลกเลยนะครับเพราะว่าระยะการตี The Nurse แม่งอย่างแคบเลยนะครับผมหลายคลิปแล้วนะครับที่ผมตีไม่โดนนะครับขนาดเข้าไปถึงข้างหลังแล้วอ่ะแบบหลังจะจ่อหน้าอยู่แล้วมันยังตีไม่โดนอีกนะครับ ใครเล่น The Nurse นี่ก็ต้องใจเย็นหน่อยนะครับแต่ถ้าเล่น Hillbilly เนี่ย ก็ต้องเน้นการดักนะครับ ดักฆาตกร ดักเอ้ยทุยดัก sur นะครับ ก็คือ sur จะวิ่งไปทางไหนอ่ะ ก็คือเลื่อยไปดัก การเล่น Hillbilly นะครับ เลื่อยแรกไม่จำเป็นจะต้องโดนตัวนะครับ เลื่อยแรกคือเข้าถึงตัวก่อน เลื่อย2ค่อยโดนก็ได้ หรือไม่ก็ตีก็ได้ ถ้าแบบแม่งเลื่อยไม่โดนสักที ตีแม่งสักหยดนะครับ ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนะครับ เสียเวลานะครับ อย่าไปซีเรียสกับการใช้เลื่อยมากไปนะครับ ถ้าแบบเข้าใกล้มากๆ แล้วแบบเลื่อยไม่โดนจริงมันวนอยู่นั่นแหละ ตีไปสักทีก็ไม่เป็นไรฮะ โอเคครับ ส่วน Nurse นะครับผม การ blink แรกนะครับ ก็ขอให้เข้าถึงตัวนะครับ blink 2เนี่ยก็คือต้องโดนแล้วนะครับ อย่าไปทำเหมือนผมนะครับ แบบ blink 2แม่งยังไม่ถึงตัวเลย <laughs> ผมก็ยังต้องฝึกนะครับ อีกเยอะเลยนะครับ ก็ Nurse เนี่ยก็คือ blink แรกต้องถึงตัว อันนี้ก็เหมือนกัน เลื่อยแรกก็ต้องถึงตัวนะครับ ประมาณนี้ สไตล์การเล่นคล้ายๆกันนะครับ เป็นตัวเร็วทั้งคู่นะครับ ก็ประมาณนี้ ส่วนอันนี้ก็คล้ายๆกับ The Wraith เลย แค่เถื่อนกว่านะครับ มันต้องเอาชาร์จนะครับ มันต้องเก็บชาร์จแค่นั้นแหละ แต่ The Shade ผมไม่ขอพูดแล้วกันเนาะ ผมพูดเฉพาะตัวที่แบบมีตั้งแต่แรกดีกว่า ตัวนี้ผมใครอยากเล่นนะครับ ก็ไปซื้อมาเล่นดีกว่า แต่ผมจะพูดถึงแค่ตัวที่เรามีอยู่ตั้งแต่เริ่มเกมแล้วนะครับ ผมลืมพูดไปอย่างหนึ่งนะครับ การที่คุณซื้อเกมนี้มาใหม่ๆนะครับ อย่าเพิ่งรีบซื้อ DLC นะครับ เพราะว่า DLC เนี่ยมันก็ดีแหละตรงที่เราได้ตัวละครใหม่มา มันก็สวยมันก็เท่นะครับ แต่ผมอยากให้มือใหม่นะครับ ลองเล่นตัวเริ่มต้นให้เป็นก่อน เพราะผมบอกเลยนะครับว่าตัวเริ่มต้นนะครับ ก็ไม่ได้กระจอกนะครับ ตัวเริ่มต้นเนี่ยสามารถพาเราไปไต่ถึงแรงหนึ่งได้ไม่ยากเลยนะครับผม ถ้าเราเล่นมันได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าตัวเริ่มต้นเนี่ยแต่ละตัวไม่กระจอกเลย Trapper โคตรเก่ง The Wraith มีกั้นหน้าต่างหน่อย หรือว่าแบบใส่ add-on โหดๆหน่อย วิ่งตีโคตรแรงโคตรเร็ว Hillbilly เนี่ยถ้าโค้งเก่งๆหน่อยอ่ะตายเลยนะครับ one hit นะครับ The Nurse เนี่ย blink เก่งๆ โอ้โห แบบใครๆก็ใช้กัน The Nurse เนี่ยพวก rank สูงๆอ่ะใช้กันเยอะนะครับ The Nurse เนี่ย The Huntress เนี่ยก็คือขวานแดงมันก็ล้มแล้วทีเดียวนะครับถ้าปาแม่นๆนะครับ ผมบอกเลยว่าไม่มี killer เริ่มต้นตัวไหนกระจอกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะเล่นให้เป็นก่อนนะครับ ผมแนะนำเลยว่าเล่นให้เป็นก่อนสักตัว 2 ตัวนะครับ แล้วถ้าเราชอบจริงๆอ่ะอยากซื้อ DLC นี้จริงๆค่อยซื้อนะครับ แต่ว่าผมไม่แนะนำนะครับว่าไม่รู้จะซื้ออะไร แต่อยากซื้ออันนี้ไม่แนะนำนะ เดี๋ยวมันก็จะมีคนมาบอกอีกว่าซื้อน้องลินสิ ซื้อเนี่ย Nightmare เนี่ย ซื้อเนี่ย Ghostface เนี่ยนะครับ มันแล้วแต่ความชอบคนนะครับ ผมแนะนำให้ซื้อในสิ่งที่เราอยากได้ก่อน ถ้าเราไม่รู้อยากจะได้อะไร เก็บตังค์ไว้เถอะครับนะ อย่าเพิ่งรีบ โอเค ผมให้ดูร้านค้าก่อน ที่ผมบอกว่า Perk แชร์นะครับมันมีขายก็คืออารามแห่งความลับนะครับมันจะขายทุกอาทิตย์นะครับอาทิตย์หนึ่งขายครั้งหนึ่งเห็นไหม อาทิตย์หนึ่งขายแล้วก็จะสุ่มใหม่ทุกอาทิตย์พูดผิดมันจะสุ่มใหม่ทุกอาทิตย์นะครับมี4 perk อยากได้อะไรก็เอาเห็นไหมตอนนี้มี Borrow Time นะครับแนะนำให้ซื้อนะแต่ผมมีแล้วนะครับผมจะเก็บ ไอ้ตรงนี้เอาไว้นะครับเพื่อที่จะซื้อที่อยากได้จริงๆหรือไม่ก็ถ้ายังไม่มีที่อยากได้เลยผมก็อาจจะไปซื้อตัวละครนะครับ เนี่ยพวกตัวละครพวกนี้นะครับจริงๆผมก็มีตัวที่อยากได้เยอะอยู่นะแบบเนี่ยไอ้ตัวเนี่ยไอ้ ตัวเนี้ย Nightmare มันชื่อว่าอะไรวะชื่อเฟรดดี้คูเกอร์ใช่ นะผมก็อยากได้โอนี้เนี่ยผมก็ซื้อได้เนี่ย 9,000 เนี่ยผมเก็บแป๊บเดียวนะครับ 7,800 ละ เนี่ยครับ ถ้าเราไม่รู้จะซื้ออะไรก็อย่าเพิ่งซื้อนะครับเก็บไว้ก่อนนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับใครที่สงสัยอะไรนะครับผมเองก็จะตอบทุกคอมเมนต์อย่างละเอียดแน่นอนนะครับผมไม่ค่อยกักความรู้อยู่แล้วผมมีอะไรผมก็ให้หมดแล้วต้องบอกไว้ก่อนว่าผมไม่ได้เป็นคนเก่งอะไรนะครับผมก็เป็นแค่ผู้เล่นคนหนึ่งนะครับที่อยากจะให้ มีผู้เล่นใหม่นะครับ ในสังคม Dead by Daylight มากขึ้นเท่านั้นเองนะครับแล้วอยากให้คนเล่นน่ะเล่นเกมกันอย่างสนุกนะครับอย่าไปซีเรียสนะครับ เกมมันถูกทำมาเพื่อ ความบันเทิงนะครับยังไงซะก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับคอมเมนต์นะครับหรือแชร์คลิปนะครับก็จะดีมากขอบคุณนะครับที่ติดตามวันนี้ผมก็ หมดแล้วนะครับถ้ามีอะไรเดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมา แนะนำหรือสอนเรื่อยๆนะแนะนำหรือสอนเรื่อยๆโอเคลิ้นพันหมดแล้วโอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับขอบคุณนะ